สวีดัสหรือจะเรียกว่าอาจารย์โอ๊ตก็ได้หวังว่า organize ชีวิตของมันคือแอปที่ใช้ในการทำ to do list ครับ 1 2 3 นะครับ เอางานที่ 1 นะครับ ต้องแนบไฟล์นะครับ แนบรูปภาพ หรืองานที่ 3 to do list ที่ 3 อยากจะแชร์ให้เพื่อน จดทุกอย่างแม่งลงไปในรู้สึก overwhelm นะเขาเรียกว่าแอป Notion ครับ เป็นแอปที่ The All-in-one Workspace ก็นำ database ไปฝังในโปรเจกต์ต่างๆ สวีดัสสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Life Hacks ครับ ผมอาจารย์วิทยวัฒน์นะครับ หรือจะเรียกว่าอาจารย์โอ๊ตก็ได้นะครับ Life Hacks นะครับ ขอเสนอเป็น Life Hacks Series ก็แล้วกันครับ หวังว่าจะทำให้ชีวิตของพวกเราง่ายขึ้น Organize ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะครับพวกเรารู้จักนะครับ ทุกท่านนะครับรู้จักแอปเหล่านี้หรือเปล่าครับ มันคือแอปอะไรครับ มันคือแอปสำหรับที่ใช้ในการทำ to do list ครับ to do list นี่มันมีความสำคัญยังไงนะครับ to do list เนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่นะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับ เราสมมุติว่าเราใช้แอป Reminders ที่แถมมากับ iPhone นะครับ เราก็สร้าง to do list ของงานที่ 1 งานที่ 2 งานที่ 3 ครับ เมื่อทำเสร็จเราก็ติ๊กออกนะครับ เช็ค 1 2 3 นะครับ รู้สึกดีมีความสุขนะครับ ได้ทำงานเสร็จนะครับในแต่ละวันครับ ทุกอย่างดี perfect ครับ แอปนี้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับบางท่านนะครับทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นครับ โดยนะครับ งานของเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีงานที่1นะครับ งานที่ 2 ก็งานที่ 3 โอเคอยู่นะครับงานที่ 1 ครับ มี list ย่อยครับ 3 งาน งานที่ 2 มี list ย่อยอีก 3 งานครับ งานที่ 3 ก็มีแค่ 2 งานโอเคหน่อยเอางานที่ 1 นะครับ ต้องแนบไฟล์นะครับ แนบรูปภาพใส่นะครับใน to do list ทำได้ไหม งานที่ 1 กับงานที่2นะครับซ้ำกันนะครับ จะทำยังไงดีครับ มันซ้ำซ้อนนะครับ หรืองานที่ 3 to do list ที่ 3 อยากจะแชร์ให้เพื่อนเข้ามาดู เข้ามาแก้ไขครับอ๋อนะครับ หลายอย่างนะครับแอป Reminders ตัวเดียวทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็ดีไปครับ ทุกคนหาวิธีการของตัวเองนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ล่ะครับ ตกใจใหญ่เลยนะครับ เราจะทำยังไงดีครับ เราก็เลยนะครับ เปลี่ยนนะครับ ลองใช้แอป Note กันดีกว่าครับ แอป Note ที่คุ้นเคยของพวกเรานะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับ OneNote ของ Microsoft ครับทำได้ทุกอย่าง To Do List ก็ทำได้ แนบไฟล์ก็ทำได้นะครับ แชร์ไฟล์ก็น่าจะแชร์ได้ ให้เพื่อนก็มาแก้ไขก็น่าจะแก้ได้นะครับ แต่มันสามารถเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลได้หรือเปล่า Evernote แอปที่ต้องเสียเงินใช้นะครับทำได้เกือบทุกอย่างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเชื่อมโยงระหว่างงานหลาย ๆ งานนะครับ เป็นโปรเจกต์ได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนก็บอกตัดปัญหานะครับ ใช้แอปที่เสียเงินนะครับ จดทุกอย่างแม่งลงไปในแอปนี้นะครับ Notability หรือว่าจะเป็นนะครับ Good Notes นะครับ Good Notes Notability เป็นแอปที่ใช้ในการจดนะครับ ของนักศึกษาพวกเรานะครับ หรือว่าคนผู้ทำงานคนที่มี iPad หรือว่ามีแท็บเล็ตสามารถรู้และใช้กันได้ดีอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แอปที่เราใช้กันนะครับ ก็จะมีประมาณ 6 7 8 9 แอปครับ จะเป็นไปได้ไหมครับ ชีวิตของเราครับ ไม่ต้องแขวนไว้อยู่กับแอปเหล่านี้ครับ ซึ่งรู้สึก overwhelm นะครับ ชีวิตนี้จะมีอะไรหลายแอปกันนักกันหนาครับ จะเป็นไปได้ไหมถ้ามีแค่แอปเดียวครับ แอปเดียวตอบสนองได้ทุกๆอย่างครับ แอปนั้นก็คือแอปนี้ครับ ตัว N แล้วมีกล่องๆเลยครับ เขาเรียกว่าแอป Notion ครับ เป็นแอปที่ผมใช้นะครับ มาจะปีหนึ่งแล้วครับ เห็นว่ามันดีครับ ก็เลยนำมาบอกต่อนำมาเล่าให้ฟังซีรีส์นี้นะครับ ก็จะเป็นการนำเสนอนะครับแอป Notion นะครับ ว่ามีรูปแบบการใช้แอปยังไงครับ มีนำเสนอ case study ของแอปครับ แอปนี้เนี่ยครับ จากรูปนะครับเขาก็ดูนะครับ ก็สามารถทำเป็น to do list ก็ได้นะครับแนบไฟล์ก็ดีครับทำเป็น text file นะครับ เพิ่ม calendar เข้าไปนะครับ มี reminders นะครับ แอปแต่ละแอปนะครับ สามารถทำเป็นเชื่อมโยงฐานข้อมูลกันก็ได้ครับ นี่คือคำโปรยของเขาครับ Notion the all-in-one workspace นะครับ เป็นที่ทำงานที่มีทุกๆ สิ่งทุกๆอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น notes นะครับของเรา เป็น task นะครับ to do list หรือเป็น Wikipedia ครับ เป็นรวบรวมข้อมูลที่เรามีทั้งหมดนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นทำเป็น database นะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับเป็น database มันดียังไงครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปลองฝึกทำ database แล้วก็ database เหล่านี้นะครับ มันเชื่อมโยงต่อกันครับทำให้ task ของเรานะครับ โปรเจกต์ของเราเนี่ยมีความลื่นไหลซับแล้วก็กระบวนการต่างๆนะครับ ดีมากๆนะครับในการทำ Notion ซีรีส์นี้ผมจะพาพวกเราไปลองทำกันดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เนี่ยครับ ก็ all in one workspace นะครับ เขียนนะครับ จะ plan งานนะครับ จะ collaborate ทำงานกับเพื่อนนะครับทำให้ตัวเองนะครับ มีรู้สึกว่า organize ในชีวิตนะครับ Notion is all you need นะครับ in one tool นะครับ ไม่ต้องมีหลายแอปครับ มีแค่แอป Notion แอปเดียวครับ ก็สามารถทำเป็นโน้ตนะครับทำเป็น document ก็ได้ ทำเป็น Wikipedia knowledge base นะครับทำเป็น task หรือ project หรือว่าเป็น database แล้วก็นำ database ไปฝังในโปรเจกต์ต่างๆนะครับ จะดึงข้อมูลนะครับ มีแค่ database แค่ไม่กี่ database แต่สามารถแสดงนะครับ ข้อมูลของเรานะครับในรูปแบบต่างๆ ที่เราต้องการได้แอป Notion นี้ใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่างานที่เรามีนะครับ งานที่1เนี่ยครับงานที่ 2 งานที่3นะครับที่เรามีอยู่นะครับ แต่ละงานก็จะมีนะครับ task ย่อยนะครับ หรือว่า action item ที่เราต้องการนะครับทำซึ่งแต่ละ action item เนี่ยครับมีความเชื่อมโยงกัน หรือว่าจะต้องแนบไฟล์นะครับทำเป็น document แต่ละอันซ้ำกัน เราจะแสดงให้เห็นยังไงนะครับ หรือว่าเราจะแชร์ให้เพื่อนนะครับของพวกเรานะครับ ทราบในสิ่งที่เราทำอยู่ หรือจะให้เพื่อนของเรามาแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงครับ Notion คือสิ่งที่เราจะพูดถึงนะครับฝึกใช้ในซีรีส์ Life Hacks นี้ครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับ ตั้งใจทำเต็มที่ให้ทุกคนนะครับ มีชีวิตที่ดีขึ้น organize ชีวิตได้ดีขึ้นนะครับ Life Hacks Series โดยอาจารย์โอ๊ตครับ สวัสดีครับ